ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พาสินค้าตัวใหม่มาต้อนพี่น้องนะครับเด้อ ฟูกรีนครับ ตัวนี้จะเป็นบำรุงดินครับ ดินกับรากพืชเด้อพี่น้องครับ อันนี้ผสมน้ำ อันนี้ 50 กรัมนี่ผสมน้ำ 200 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นได้ประมาณ 4 ถึง 5 ไร่เด้อครับพี่น้อง ได้พืชทุกชนิดครับ นี่ครับ สินค้าตัวใหม่น้องใหม่ครับพี่น้อง ตราหงส์เกษตรครับ นี่ครับพี่น้อง คุณสมบัติอีหยังครับ อัตราการใช้จั่งใสครับ อ่านเอาเด้อพี่น้องนะครับเด้อ นะครับ มาต้อนพี่น้องนี่แหละครับ ฟูกรีนสินค้าตัวใหม่ครับพี่น้อง มันจะมีสองแบบด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายอีกแบบหนึ่งให้เบิ่งนะพี่น้อง คลิปแรกเอาตัวนี้ไว้ก่อนครับ